ได้รับ
สวัสดีครับอ่าตอนนี้ก็จะพามาพบกับ ขายลำไยนะครับ วันนี้พอดีมีพัสดุส่งมาให้นะครับ จากคุณบีลาบเป็ดอุดรนะครับ อ่าพอดีของเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ เป็นพัสดุกล่องแรกของทีมงานนะครับ ที่คุณบีลาบเป็ดอุดรส่งมาให้นะครับ ผม
เดี๋ยวให้อาอา
อ่า ตอนนี้เราก็มาชมนะครับ มาเกะดูด้วยกันนะครับ ว่าข้างในที่ เอฟ ซี คุณบีลาบเป็ดอุดรส่งมาให้มีอะไรอยู่ข้างในบ้างครับ อ่า ตอนนี้ก็พี่แจ็คของเรากำลังเกะอยู่นะครับกำลังเกะอยู่กำลังรีวิวสินค้าอยู่ <laughs> กำลังเกะนะครับ ว่าข้างในจะเป็นอะไรเราก็รอลุ้นด้วยกันนะครับ
โอ
เป็นพัสดุกล่องแรกนะครับ
้
ที่ทาง เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ
โอ้ยใส่เป็ดอุดรครับ
ต่อทีมงานนะครับ อ๋อนั่นคืออะไรครับคืออะไรครับ
ของแท้ครับ
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
ลาบ ลาบเป็ดสำหรับนายแม่นะครับเป็นไส้เป็ดนะครับ
อ๋อไส้เป็ดทอดกรอบใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อลาบเป็ดสำหรับนายแม่ครับอ่าเป็นไส้เป็ดทอดกรอบนะครับส่งมาให้นะครับอ่า
ชิมไหม
แม่จะโลจะเรียน
โอ้อร่อย
อ่า ไอ้ระยะตรงคลิปวะตอนนี้กล้องถ่ายเมย์
ใช่ไหม
โอ้มีหมูแดดหมูหมูแดดเดียวด้วยนะครับเนื้อ
ลำดับจะโลจะเรียน
อ๋อ
หมูก็มีนะครับ
เรียนมาไปตามเจ้าเลย
มีอ๋อหมูทอดแดดเดียวก็มีนะครับมีมีมีหลายอย่างนะครับ
ครับ
แต่แต่วัดจี
อ่า
เจ๊คือมาท้ายที่อีก
ก็ขอขอบคุณไปยัง เอฟ ซี คุณบีลาบเป็ดอุดรนะครับ ที่ส่งของมาให้กับทีมงานช้างป่าของเรานะครับ
ครับ
เป็นพัสดุกล่องแรกนะครับ ส่งมาถึงนะครับ
ครับ
เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อกี้นะครับ ก็เลย แกะออกมาดูเลยครับว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง อ่า คงเซฟอีหลีนะครับเซฟแน่นอนครับ
แซ่บแซ่บ
เอาลอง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 แกะ test ให้คุณแม่ลอง test ดูก่อนนะครับ ว่าให้น้อง test ดูว่าเซฟไหม อ๋อ กรอบถึงนี่นะครับ กินอยู่นู่นกรอบถึงนี่ครับ
โอ้อร่อยมากครับ
<laughs> กินอยู่นู่นกรอบถึงนี่ครับ
สุดยอดครับ
โอ้สุดยอดอ่ะให้น้องฟิล์มน้องฟิล์มลองชิมดูครับแซ่บไหม
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับ
อ่า
หรือจะเป็นกับแก้มก็ได้นะครับ
อ๋อแล้วครับโอ้อ่าคนงานคุณแม่ลองชิมดูหน่อยครับอ่า
มันจะเก็บ
แซ่บไหม อ่าแซ่บไหม คุณแม่ลองกินดูแซ่บไหม อ่าแซ่บไหม
อร่อยมากค่ะอร่อยจริงๆเลย
โอ้อร่อยมากเยี่ยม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 อ่า
สุดยอดครับ ฝาก ฝากด้วยนะครับ ลาบเป็ดสำหรับนายแม่นะครับ
อ่าเนี่ยครับดูนะครับดูให้
โลโก้นี้นะครับ
โลโก้นะครับอ๋อมีมีมีเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ อ่าลาบเป็ดสำหรับนายแม่นะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ อ่านี่นะครับ ก็ส่งมาด้วยกันทั้งหมดก็ห้าห่อนะครับ
รอทอ
ยังมีหมูอีกนะครับ
เป็นเป็นเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีครับเนาะ
สุดยอดเลยครับ
อ่าอร่อยครับเดี๋ยวผมลองชิมดูหน่อยครับ
ดูครับ
อ่าลองชิมดูกันครับ
อืม
โอ้
อืมอร่อยมากครับ
อร่อยครับอร่อย กรอบมากเลยครับกรอบมากเลยตรงนี้
อืม
กรอบมากเลย นะครับตอนนี้ก็จะพามา ทั้งหมดมีห้าห่อนะครับที่ เอฟ ซี คุณบีลาบเป็ดอุดรส่งมาให้นะครับก็ขอขอบคุณคุณบีลาบเป็ดอุดรนะครับที่ส่งของมาให้กับทีมงานช้างป่าของเรานะครับขอให้คุณบี และครอบครัวจงประสบแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับให้มีร่างกายแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยครับผมอ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อร่อยสุดยอดจริง ๆ ครับ
ของแท้ครับผมลองชิมดูแล้วครับอร่อยกรอบมากนะครับกรอบแบบ
ของแท้ครับ นี่นะครับ
กรอบมากเลย อ่า ลาบเป็ดสำหรับนายแม่ครับ กรอบไส้เขากรอบมากเลยครับกรอบเหมือนแคบหมูเลยโอ้ทำได้อร่อยมากเลย
สุดยอดครับ ไม่
เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะครับเนี่ย
ครับ
อ่าดูน้องลำใหญ่นอนรอกินแล้วครับ <laughs> นอนรอกินแล้วครับตอนนี้น้องลำใหญ่นอนรอกินแล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ท่านและครอบครัวนะครับร่ำรวยนะครับนะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
คือ